ครับวันนี้เรามามองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ ช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าจะมีฝนตกอยู่เกือบทุกวันนะครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางเรื่องการเตรียมความพร้อมของรถยนต์ยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งการเดินทางด้วยเท้านะครับเราอาจจะต้องเตรียมร่มไปด้วย เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับเป็นสำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะว่าตอนนี้ หลายๆอย่างถ้าเกิดเราทำให้ร่างกายอ่อนแอโรคภัยอะไรหลายๆอย่างจะตามเรามานะครับเมื่อเช้านี้ได้เปิดข่าวดูนะครับตอนตี 2นะครับมีอุบัติเหตุ20คัน รวดซึ่งเป็น กรณีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ เป็นคู่กรณีแล้วไม่ได้แยกออกหรือว่าแยกออกไม่ทันหรือเป็นการชะลอรถแต่รถคันหลังไม่สามารถเบรกทันนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนไหมมันก็ไม่ได้เร่งด่วนแต่ชั่วโมงนั้นนะครับเป็นชั่วโมงของคนทำมาหากิน ได้ออกมา ขนส่งสินค้าเพื่อจะเอาไปขายณตลาดส่วนมากจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะงั้นก็เลยเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนต่อเนื่องถึง20คัน เพราะงั้นพูดถึงเรื่องฝนเรื่อง พายุเรื่องอะไรต่างๆมันก็มองได้สองมุมนะครับ อย่างพวกเราคนในเมืองคนทำงานหลายๆคนก็ไม่ชอบฝน เพราะว่าฝนเองก็ทำให้รถเลอะทำถนนเปียกถนนลื่นแม้กระทั่ง ผมประสบกับตัวเองเลยเมื่อวานผมไป เอาของที่ร้านคลินิกหมอฟันซึ่ง พี่เปิ้ลนะครับเขา เมตตาได้ มอบเจลและแมสปิดปากเพื่อที่จะไปให้ ผู้ป่วยและ มอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมก็เลยกลายเป็นสะพานบุญให้แล้วระหว่างทางกำลังจะเดินขึ้นรถนะครับ มันมีแอ่งน้ำอยู่ รถแท็กซี่ก็ขับมา น้ำครับบนท้องถนนนะครับสาดเข้าผมเต็มเลย แต่ไม่ได้เป็นไรไม่ได้ซีเรียสผมเลยเข้าใจว่าคนใช้รถเล็กหรือว่าคนใช้ถนนที่ไม่ได้อยู่ในรถเนี่ย รู้สึกอย่างไรเมื่อเวลาผมขับรถไปแล้วผม ทำน้ำตีเขา ผมรู้เลยว่า <laughs> โอเคอันนี้แหละมันเป็นเรื่อง ที่เราต้อง ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความอารุ่มอร่วยนะครับบางสิ่งบางอย่างเรารีบไปเราก็ต้องดูด้วยว่าข้างทางน่ะมีใครรอรถเมล์อยู่หรือเปล่ามีใครรอรถประจำทางอยู่ไหมเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันใช้ชีวิตบนถนนร่วมกันถึงจะมีความสุขไม่หงุดหงิดนะครับ ส่วน คนที่ทำงานอย่างผมเนี่ยรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้าในงานอุตสาหกรรมมีงานภายนอกและงานภายในงานติดตั้งหม้อแปลงและงาน ระบบภายในอาคาร เพราะงั้นถ้าเกิดงานติดตั้งในระบบในอาคารเนี่ยเราเองก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่คนที่จะต้องไปปักเสาพาดสายหรือติดอุปกรณ์กลางแจ้งอันนี้ก็ต้อง เหน็ดเหนื่อยหน่อย แล้วก็หนาวหน่อย เพราะว่าผมก็เคยสัมผัสกับเหล่านี้มาแล้วบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นสิ่งที่กำหนดการหรือเวลาต่างๆที่ลูกค้าเร่งครับ เราเองก็ต้องจำเป็นต้องทำงานกลางแจ้ง หนาวนะครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราสนุกกับงาน ไม่งั้นมันก็เลยได้ความหนาวมามากกว่า แต่สิ่งที่สำคัญหลังจากที่เราทำเสร็จนะคือความภาคภูมิใจ ที่เราสามารถส่งมอบงานตามที่ลูกค้าต้องการได้ นั่นนะครับเป็นสิ่งที่ พวกเรา ในงานวิชาชีพช่าง คำนึงถึงตลอดเวลา คนที่ชอบอีกคนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพวกเกษตรกร ที่รอน้ำนะครับ เพราะว่าหลายๆช่วงระยะเวลาเราจะบอกว่าเฮ้ยเกิดวิกฤตภัยแล้ง พื้นดินเก็บน้ำไม่อยู่ จะต้องเติมน้ำจะต้องติดปั๊มจะต้องดูดน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ เข้ามาที่กักเก็บน้ำตัวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะเป็นโอกาสดีที่ เราสามารถที่จะได้กักเก็บน้ำ ในพื้นที่ของตัวเองทำให้เรามีน้ำเพื่อทำการเกษตรต่อไป นั่นนะครับ ฝนนะครับ มันก็จะมีทั้ง ความดี ที่คนชื่นชอบ แล้วก็ความที่อาจจะก่อความรำคาญให้กับหลายๆคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย อาชีพมันก็แตกต่างหลากหลายกันออกไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่ นะครับ ผลสรุปโดยรวมแล้วก็ผมก็คิดว่าน่าจะดี เพราะว่ามีโอกาสทำให้ป่าไม้ชุ่มชื้น แล้วก็ ชำระล้าง อากาศที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ ที่มีสิ่งปลอมปนจาก ฝุ่นควันมลพิษ ได้ทำให้เจือจางลง นะครับ ก็คือข้อดีของฝน สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตร่วมกันบนท้องถนนด้วยความระมัดระวังดีกว่า แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะว่าทุกคนนะครับก็ต้องมีภารกิจมีเป้าหมายปลายทางเหมือนกันหมด เราอย่าเอาเป้าหมายหรือภารกิจของเราเป็นที่ตั้ง ว่า เราจะต้องไปถึงเป้าหมายภายในกำหนดเวลาโดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือปัญหาของคนอื่น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ทุกอย่างมันก็มีความสุขทุกอย่างมันก็ไปด้วยกันได้นะครับ วันนี้ก็ มองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ก็ มาแชร์ข้อมูล หรือแชร์ความคิดส่วนตัวณตรงนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ